บอกว่าจะพาไปทำงานต่างประเทศอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ให้ระวังค่ะนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูได้พูดกับแรงงานที่เข้าอบรมก่อนเดินทางไปทำงานในประเทศเกาหลีจำนวน 150 คน ที่หอประชุมโรงเรียนหนองบัววิทยายนว่าฝีมือแรงงานในทุกวันนี้มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงนะคะก่อนที่แรงงานจะไปออกสู่ตลาดแรงงานก็ควรมีการเตรียมความพร้อมก่อนสมัครงาน ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในยุคปัจจุบัน การรับคนเข้าทำงานจะพิจารณาจากหลายองค์ประกอบในการทำงาน อย่างเช่น การมีบุคลิกภาพที่ดี มีความคล่องตัวสูง มีความอดทนเป็นเลิศ เป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ นี้จึงเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดี ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูยังบอกอีกนะคะว่า หากไม่อยากเป็นผู้หนึ่งที่ตกงาน ควรเตรียมความพร้อมตั้งแต่ค้นหาตัวเองให้พบ ติดตามข่าวสาร การมองหาแหล่งงาน การเขียนเอกสารประวัติย่อ จดหมายสมัครงาน การเขียนใบสมัคร หากไปทำงานต่างประเทศด้วยก็ควรจะเตรียมความพร้อมอย่างยิ่ง ในโอกาสที่จะได้งานทำมากกว่าคนอื่นนะคะ ที่ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีแรงงานถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศ เสียหายทั้งทรัพย์สินเงินทองนะคะ ต้องฟ้องร้องกับบริษัทจัดหางานในหน้าหางานทำให้ยุ่งยากหมดเงินหมดทองขึ้นไปอีกนะคะ หากต้องการที่จะไปทำงานในต่างประเทศควรสมัครงานกับหน่วยงานของรัฐ อย่างเช่นจัดหางานจังหวัดอย่าหลงเชื่อกับนายหน้าเถื่อน ที่ไปเดินสายตามหมู่บ้านซึ่งมีโอกาสถูกหลอกสูงค่ะ
ครับตำรวจภูธรเมืองหนองคายก็มีการจับแก๊งวัยรุ่นตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์แล้วก็ได้เป็นผู้ต้องหาเป็นเยาวชน 14 ถึง 17 ปี 9 คน แล้วก็รถจักรยานยนต์อีก 2 คันครับ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายพันตำรวจเอกธีรพงษ์วงศ์รัตน์พิทักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายได้แถลงข่าวการจับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นที่ตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ในเขตอำเภอเมืองหนองคายได้ผู้ต้องหาเป็นวัยรุ่นอายุระหว่าง 14 ถึง 17 ปีรวม 9 คนพร้อมรถจักรยานยนต์ของกลาง 2 คัน โดยการจับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่มีผู้เสียหายแจ้งว่ารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ถูกขโมยไปเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จึงออกสอบสวนนะครับจนทราบว่าเด็กชาย 1 และก็เด็กชาย F เป็นผู้ขโมยไปและพบทั้งสองคนพร้อมรถที่ขโมยไปจอดเติมน้ำมันอยู่ที่หน้าร้านขายของชำที่บ้านบ่อหินในเขตเทศบาลเมืองหนองคายซึ่งเมื่อทั้งสองคนเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทิ้งรถแล้ววิ่งหลบหนีไป ก็ได้มีการยึดรถคันดังกล่าวมาตรวจสอบพบว่าเป็นรถที่ถูกขโมยไปจริงจึงออกติดตามจับกลุ่มทั้งสองคนได้แล้วก็พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ125 สีเทา จากการสอบสวนนะครับว่าเป็นรถที่ถูกขโมยจากหน้าร้านบ้านเกมเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยจึงได้ตรวจยึดมาจากการสอบสวนเบื้องต้นเด็กชายหนึ่งและก็นายเอฟสารภาพว่าร่วมกับเพื่อนร่วมแก๊งอีก 7 คนช่วยกันถอดชิ้นส่วนสลับคันกันเพื่อไม่ให้เจ้าของรถจำได้รถที่ขโมยมาไม่ได้มีการนำไปขายต่อแต่ขโมยมาเพื่อนำไปขี่เล่นเท่านั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองหนองคายจึงได้ติดตามเพื่อนร่วมแก๊งมาได้ทั้งหมดครับ
ค่ะเจ้าของรถที่เอารถไปจอดอยู่แถวร้านเกมบางทีเพลินน่ะ
ครับ
ก็ออกจากร้านเกมมาเอารถหายแล้วบางร้านนะคะต้องมีการติดตั้ง
ครับ
กล้องวงจรปิดนะคะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าโหมอเตอร์ไซค์หายแล้วหายแล้วบ่อยมากเลย
ครับ ครับ
นะคะเอาไปดูอีกเรื่องหนึ่ง